วันนี้นะครับผมอยู่กับกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์ดีเด่นนะครับของกรมพัฒนาที่ดินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เขาทำอย่างไรถึงได้รับรางวัลดีเด่นเดี๋ยวเราไปคุยกับประธานกลุ่มกันเลยดีกว่านะครับ พี่ครับพี่ใช้เกษตรอินทรีย์กับแปลงพริกไทยของพี่อย่างไรบ้างครับผม
ครับ คือก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกพริกไทยเนี่ยเราต้องปรับสภาพดินก่อน
ครับ
การปรับสภาพดินเนี่ยเราก็ใช้ปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์หมักแห้งเนี่ยนะฮะ
อืม
ซึ่งปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักเนี่ยเราใช้พอดอหนึ่งเป็นหลักนะพอปลูกพริกปลูกพริกไทยเนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปอีก
ครับ
คือการปลูกตรงนี้คือใส่ต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและพอพริกไทยมันเริ่มโตขึ้นมานะฮะพอเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยเราก็จะใช้พอดอสอง
ครับ
อ่าพอดอสองเนี่ยทำเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพอีกส่วนหนึ่งอ่าพอดอสามเนี่ยพอดอสามมันเป็นตัวฆ่าเชื้อรา
เชื้อราฮะ
อ่าเราใช้เอาปุ๋ยหมักเนี่ยมาส่วนหนึ่งแล้วก็ลำละเอียดนะฮะเอามาเคล้ากับพอดอสามแล้วหมักให้ได้ที่ แล้วเราเอามาใส่ใส่ใส่
ตัวโคน
พริกไทย
ฮะ
โคนพริกไทยเนี่ยนะครับหนึ่งอันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อรานะครับและอีกส่วนหนึ่งที่เราฉีดพ่นฉีดพ่นอ่ะพริกไทยเนี่ย
ครับ ฮะ
ไอ้ตัวนี้เราก็จะใช้พอดอเจ็ด
พอเราเจ็ด
เป็นสารไล่แมลง
ครับผมผลผลิตจากกลุ่มเกษตรอินทรีย์ของที่นี่นะครับผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความปลอดภัยเลยทีเดียวเพราะว่าไม่ใช้สารเคมีในการเพาะปลูกเลยครับ
นี่ครับเป็นพริกไทยเกษตรอินทรีย์นะครับ
อ๋อ ไม่ใช่สารเคมีเลยใช่ไหมครับ
ครับไม่มีเลยครับทานได้เลยครับ
อ๋อทานได้เลยเหรอครับ
ฮะ
อ๋อ
ของท่านได้เลยครับ
ทานสดๆได้เลยเหรอครับ
ได้เลยครับ
อืม โอ้
รับรองไม่มีสิ่งเจือปนนะครับ
เยี่ยมจริงๆครับ